ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการ ดูการ์ด pokemon นะครับ เราจะมาวัดความสมบูรณ์ของการ์ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ความใหม่ center ภาพ ไม่ตกขอบ แล้วก็ มุมไม่หักไม่งอ แล้วก็ ไม่ยับ ยุยี่นะครับ การ์ดใบนี้เป็น common card นะครับ สำหรับผู้เริ่มต้นเล่น ตัวละครชื่อว่าพาโทเอตนะครับ ใบนี้ ผลิตในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เรามาเริ่มวัดกันเลย ขอบ ซ้ายอยู่ที่ สองจุดห้า มิลนะครับ สองจุดห้า มิล เดี๋ยวเราย้ายไปวัด ทางขวานะครับ ทางขวา สองจุดห้า เช่นกันนะครับ จัดว่าอยู่ใน center อยู่ศูนย์กลางที่ดีมากนะครับ มาดูด้านล่าง ด้านล่างอยู่ที่ สองจุดห้า เช่นกันนะครับ สองจุดห้า มิลลิเมตร เดี๋ยวเราย้ายไปวัดด้านบนนะครับ ด้านบน อยู่ที่ หนึ่ง สอง สองจุดห้า เช่นกันนะครับ มาดูขอบนะครับ หักหรือว่าบิ่นหรือเปล่า เรามาเช็ค ทุกมุมนะครับ มุมแรก ใช้ได้นะครับ ไม่มีหักไม่มีบิ่นนะครับ คมกริบเลยนะครับ ตามขอบเราก็ไล่ดู อ่า อีกมุมที่สองใช้ได้นะครับ มุมที่สองไม่บิ่นนะครับ สวยงาม ครับ ค่อนข้างใหม่นะครับ สี ผ่านนะครับ มุมที่สาม เมื่อกี้เช็คดูยังมุมนี้ ครับ ใช้ได้ครับ ไม่มีบิ่น ไม่มี ไม่มีงอนะครับ มุมนี้ก็ผ่านนะครับ ใช้ได้ ครับ ต้องเช็คทุกมุมนะครับ สำหรับ ผู้ที่คิด จะ สะสมการ์ด pokemon นะครับ ก็ต้อง ครั้งแรกต้องดูด้วยสายตาผ่านๆนะครับ ว่าอยู่ใน center แค่ไหน ไม่ ไม่ไปทางขวามาก หรือว่าไปทางซ้ายมาก ใช้ได้ครับ วัดทั้งสี่มุมแล้ว เรามาดูสี ของตัวละครนะครับ ตัวการ์ตูน คมนะครับ ตัวอักษรคม ไม่มีรอยไม่มีริ้วรอยนะครับ ครับไล่ลงมาเรื่อยๆผ่าน นี่เป็น card pokemon นะครับเรามา วัดให้ดูกันนะครับว่าบางคนนะถึงกับต้องส่ง card ไป บริษัทนะครับเสียเงินเสียทองวัด วัด card นะครับให้เขาใส่กรอบ ซึ่งบริษัทเขาก็ใช้วิธีวัดแบบ แบบนี้แหละครับค่อยๆดูไปทีละมุมทีละมุม
แม่อุ่นข้าวให้เรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องหุงหรอกข้าวมันเยอะ
นะครับ ข้างหลัง คือ card